มส้มสอบเจ้าเฒ่าไปหาเฒ่าแก่นายมเพิ่นก็
มันบาด
ให้เป็นอีปูหน้าเฮาได้เฮา
รถตัวนี้จะขายรถตัวนี้จะเด้อ
ขายสิ
ขายเด้อขายไว้
หายคนนี้หายคนนี้ดีกว่าเขา
ทำไมทำไม
ให้จะค้ำจะคู่เรื่องเด้ออยู่ดีไม่แห้งเมียใส่
มีวัฒนธรรมทางสปปลาวนะคล้ายๆอีสานนะครับผม
วัฒนธรรมนี่
การไปการมาบ่ให้ของค่า
ไปเพื่อนเก่า
อยู่ดีไม่แห้ง
แขนนะครับ
แต่ว่าไปเล่นบ้านพวกนี้เห็นพอมันคือกัน
บ้าน
คือกัน
บ้านได้บ้านเพิ่น
บ้านเพิ่นว่านะ
สวรรค์ขี
เมืองอาจทองทองลุงเห็นลุงเห็น
เบิ่งแย่งกันเด้อเด้อเป็นเฒ่าจนเป็นพุ่นละ
ครับ
ผู้นี้ผู้สูงกว่าหมู่เออ
คุณเป็นลูกห่วง
ขอบใจอยู่ดีแม่มึงเด้อส่งให้มัน
ไปไปผูกไปไหนผูกประตูอ่ะ
โบนะ
ผูกประตูเหรอ
มาตู้มาตู้มาจับไปไหมมาจับไป
เราบ่ได้เปิดอันนี้
ยังเพื่อน
เตรียมไว้เรียบร้อย
เออเพื่อน
เตรียมไว้ว่าสิแค้นให้อยู่เด้การไปการมาบ่ให้ของให้ค่าเด้อเด้อ
เดี๋ยว เราจะกลับช่วงนี้มันถือสวิต
ว่าเออให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาอยู่ดีมีแห้งเด้อ
นี่ตอนนี้หนุ่มไทย
เป็นฟ้า
บายสีสู่ขวัญแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่เฮือนบาโบนะก่อนกลับกรุงเทพนะต้มบาง
โอ้ผมกำลังเด้อไว้พี่น้อง
โอ้นี่ต้มบาง
ตุ่มบางคนปุ่นตอนมันอยู่ตั้งมาในที่ตอนมันน่ะ
ต้มใส่ขี้เพียเนาะ
นี่ตัวนี้นะ
ฮะเป็นจังได
เออตัวนี้นี่ของตัวนี้เป็นยาไหน
ต้มบางนะครับเนาะ
หายากเด้อเด้อสดกินเด้อ
โอ้
กินได้แต่อยู่พี่เด้อกินได้แต่อยู่บ้านเฮาแล้วเขาแม่ความหนึ่งเนาะของแนวบอกว่า2 โมงสิมา
นี่บาง
คือแต่เด้นี่เนอมาเนาะคือ
เรียกว่า
แม่
นี่หัวบาง
ไม่ตอนใหญ่แต่ว่าเอาติดตัวน้อยแน่
แม่ข่อยอ้วนเพิ่น
จีกเอาเลยดิ
ว้าย
ตัววาง
ตู้วาง
ตัว วางลงเด้อ
เป็นตู้บ่เดียวนี่ว่าสิฟัน
น้องตาดำเคยกินอยู่บ่เจ้า
บ่เคยกินจักเถื่อ
เอาอยู่นี่อยู่ลาวหลายตัวบาง
เพราะว่าเข้า
อยู่ลาวหลายแต่ว่าน้องบ่เคยกินน้องก็บ่กล้ากินได้
พ่อใหญ่บู
นะแม่
เอาอันนั้นมา
ผู้เฒ่าผู้เฒ่ามันบ่พากินเนาะเป็นจังไดรสชาติเป็นจังไดเบาแจ๊บ
ผมกำลังเนี่ย
นัวนัวนัวผมเพราะว่ามันกิน
มันขมน้ำหยัง
เพีย
เพราะมันเพราะว่ามันซาตัวนี้มันจะกินพืชอ่ะสักพันชนิดนะ
แม่
มันจะกินรวมๆกันหลายพันชนิด
ตัววาง
เป็นยาเป็นยา
เป็นยาเนาะ
อยากกินขี่มันอ่ะ
โอ้ยอย่ากินขี้ว่าซั่น
มันแซ่บ
ต้มเนี่ยมันต้มใส่เบิดกัน
อ่ะตามสบาย
สิฟันแต่กูจะมา
อีแม่ตอนทับดีดี
อืม
เป็นยังลูก
ดูนะต้อนรับอย่างอบอุ่น
อันไอโบก้อนนานี่ก้อนนาลูกสิมีผัว
โอ้ย
มันดีอะไรมันดีอะไรนี่ตัวมีมันดี
เนาะพอเนาะ
คักบ่บานเลย
มันดีอะไร
เดี๋ยวนะ
คักบ่
น้องตาดำตอนไปอยู่เฮือนบ่ได้แบบนี้ไง มันนี่แบบว่า
เรียบร้อย
แสงเริ่มออก
เรียบร้อย
แสงเริ่มจับ
อาจารย์มาอีกทีหน่อย
เอเนจีเอเนจี
บ่ฟัดเว้ย
ฮักแพงกันเด้อ
นี่บ่าวตู่มากินตัวนี้
ฮะ
บ่าวตู่กินตัวนี้บ่าวตู่
กินให้เบิ่งแหน่
เอา เจ้าแล้วกินเอง เจ้าแล้ว เจ้าแล้ว
บ่ บ่
เจ้าแล้ว
ไม่ ข่อยน่ากินยา
เออ เจ้ากิน
เอาห่วงจ้า เอาห่วง
บาง
จับนี่เลย
บางเลยนี่
ดีกว่าเฮากินอันนั้น ส้มปลา
กินจั่งใด
คือบอกตรงหากินยากบ่าวตู่นี่ สำหรับบ้านหากินยาก
จิกเลยเด้อ จิกเลยเด้อเป็นหยังลูกกินได้
บาง หากินยากอยู่แล้วเนาะ
แม่เมียนฟ้า
เพราะมันบินได้เด้
นั่น
บางมันก็ชุดเดียวกันนี่แหละ
ไอ้บวกกลับบ่มานี่
ครั้งแรกในชีวิตนี่ต้มบาง เคยกินแต่ลาบ
มาสิ
เคยกินแต่ลาบบาง
เดี๋ยวถามกันว่าสิบ่แล้ว ตัวบ่กลับ ตัวน่ะ ตัวน่ะ
บอกเป็นความเชื่อก็ได้บ่าวตู่ แต่ว่านี่คือคนละเรื่องสมุนไพรเนาะ
เออ ก็ต้องกลับแล้ว
หวานเป็นลม ขมเป็นยา ขมบ่ เนื้อขมบ่ คือหนูบ่
อยากขมๆ คนมักก็สิบ่จักขมเลยซ้ำ
คือหนูบ่ เนื้อมัน
หากินยากคือหยังนี่บาง
แซ่บกว่าหนู
บ่
กินง่ายนะ
แม่นๆ หายากคือว่าล่ะ
ที่ซองเต้าอู่นี่นะลูก เขากินแต่ก็จะขับกลับเมือบ้านที่จะได้ ไม่ใช่นะ ซองเต้าอู่นี่เด้ทางไป
นี่ต้มเพี้ย
เป็นอัน เป็น
ไก่ ไก่กินไหมนะ
ไก่ ไก่
ไก่บ้าน
บ่ให้เมือเลย เอาไว้ทำให้กินเลย
ไก่บ้าน
กระรอกบิน กระรอกบิน
มาแม่ นั่น
ภาษาไทยเพิ่นว่ากระรอกบิน
กินนี่เด้ โอ้ย เฟอ
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่งสิ
น้ำเพี้ย
ต้องถอนนะมั้ง
ตอนนั้นต้มเพี้ยมัน
ถอนสักเป๊กสองเป๊กนะ
ถอนมา
อู้ ขมหวาน
อาจารย์
ขมหวาน
ขมหวาน
ขมมันหวาน
บ่ บ่แล้ว บ่แล้ว
บ่แล้ว โอ้ย
ไป ไป ไปสิกิน บ่เคยกินได้เนี่ย
พยาธิได้นี่เด้อ กินพยาธิเด้อ
ขมหวานเนาะ
ขมหวาน ขมนัว
ขมเป็นยา หวานเป็นลม
หมกใส่ขี้เนาะ
เพิ่นขึ้นฮอดเพิ่น แต่แรกว่านี่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิต้ม แต่แรกว่านี่ ยายว่าสิต้ม ว่าต้ม ว่าต้มบาง
เบิ่งกันเด้อ
บ่ได้กิน 10 20 ปี บ่ได้กินจักเทื่อ
บ่ได้กินแล้วจ้ะ
โตคือหนูนี่ล่ะ
บ่มี
โตคือหนู
ต้องไปตลาดเมืองอาสาพรเถอะเลย
เป็นคือหนูมันหักเป็นปีก
มีปีก กระรอกบิน
กระรอกบิน กระรอกบิน
ไก่บ้านนี่นี่
ไก่บ้าน ไก่บ้าน
โอ้ มีน้ำจิ้มบ่ ໄກ່ບ້ານແທ້.
ນີ້ໄກ່ບ້ານແທ້.
ແກະອັນນັ້ນ ແກະນັ້ນເພື່ອນ.
ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່.
ແຕ່ອັນນີ້ພໍໄດ້ກິນບ່ອຍຢູ່ ແຕ່ອັນນີ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ກິນ ຍອມຮັບ. ແຕ່ນີ້ຂ້ອຍຫາກິນໄດ້ຢູ່.
ສັ່ງມາ
ຫາກິນບໍ່ໄດ້.
ນ້ອງຕາດຳ
ມາອີກແລ້ວສັ່ງ.
ເດີ ມາເດີ.
ນ້ອງຕາດຳ ກິນໄກ່ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ຕົ້ມບາງ ກິນຕົ້ມບາງ.
ຕົ້ມບາງມາເດີ.
ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າ?
ສຸດຍອດເລີຍ ເປັນຢາປວດຕົວປວດຕົນ.
ບໍ່ແລ້ວກໍຊິໄປເດີ ພໍກິນແລ້ວກໍຊິໄປເນີ້ຍ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍລາບປາ.
ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວ ກິນມາອີ່ມ ກິນເຝີມາອີ່ມ ອີ່ມເນີ້ຍ. ກິນຢູ່ບໍ່ເຂົ້າ?
ບໍ່ ເມື່ອນັ້ນມັນຄ່ຳແລ້ວຈ້ະ.
ບໍ່ ຄ່ຳແລ້ວ ຢູ່ຕໍ່ຢູ່ບໍ່ຈ້ະ?
ໂອ້ຍ ຄັນໄດ້ເມືອກໍເມືອໂລດ.
ຄັນໄດ້ເມືອກໍເມືອໂລດ ວ່າເຈົ້າເວົ້າຈັ່ງໃດເວີຍ. ຄັນໄດ້ເມືອກໍເມືອໂລດວ່າ.
ວ່າໄອ້ບຸນຢູ່ກໍວ່າລ້ຽງເຂົ້າວ່າຊັ້ນ.
ຊິຢູ່ຕໍ່ແລ້ວ ມື້ອື່ນຊິກັບຈັກໂມງຈັກຍາມ?
ຖ້າກັບກໍໃຫ້ມັນໄປສົ່ງແຕ່ເຊົ້າ ຫຼືວ່າກໍດານ
ແຕ່ເຊົ້າມັນທັນຢູ່.
ເຄື່ອງບິນໄປເທົ່າ
ມື້ອື່ນນະດີສຸດ
ເນາະ.
ຈິງ
ເນາະ ແລ້ວກໍມື້ອື່ນ
ອື່ນໄດ້ ງານໝູ່ຢູ່ ຄົນຢູ່ໄດ້.
ເນາະ ເນາະ.
ນີ້ສອງຄົນເດ້ນີ້.
ຈອງຕົວແລ້ວ.
ບໍ່ຂຶ້ນເຄື່ອງ ຕົກໄປຮອດບໍ່ເກີນ 4-5 ທຸ່ມ ໄປແຕ່ເຊົ້າ.
ຈອງຕົວ
ບໍ່ໄດ້ມີລົດເຊົ້າ.
ຈອງຕົວກໍໄດ້ກັບຕົວ ບາງງານ ທັນງານບໍ່?
10 ໂມງເຍອະແຍະໄປ.
ເອົາອີກແລ້ວ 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 ເອົາອີກແລ້ວ.
ໄອ້ລຳເມືອຄົນດຽວ ເອີ ເມືອໄປ.
ມາເຮືອນອ້າຍບໍ່? ບໍ່ມີ.
ມີແຕ່ໃຈນ້ອງຫຼານ.
ໄອ້ ເອົານັ້ນຂ້ອຍຊິລະ ໄອ້ຮອດສະປອດໂທລະສັບຂ້ອຍ.
ໂຕຊິໂຫຼດຄລິບບໍ່ນ້ອງ? ໂຕຊິໂຫຼດຄລິບຕິ?
ແມ່ນ.
ອໍ
ຮອດສະປອດຂອງຂ້ອຍກໍໄດ້ ບໍ່ໃຫ້ໄດ້ໂຫຼດຄລິບ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຂໍອັນນີ້ເດີ.
ເຮົາຢາກ
ຢ້ານມັນຊິບໍ່ເຈົ້າ.
ໂອ້
ກິນ ກິນ ກິນ.
ໝົດແຕ່ມື້
ຄັນຍັງຢູ່ນີ້ເຮົາຢາກລາບ
ໄປລະ ໄທແລ້ວ.
ເອີ ມື້ກໍໄປໄທແລ້ວ.
ນີ້ລະລາບ ລາບທັງທີ
ຂ້ອຍຊື້ມາເປັນເດືອນພຸ້ນເລີຍນະ.
ສຸດຍອດ ຄັນຍັງຮອດໜຶ່ງຊະ.
ໄອ້ຊິມ
ແນວອື່ນບໍ່ມາໃກ້ກໍຢ່າ ໄດ້ແຕ່ນີ້ພໍ.
ແມ່ນເດ້.
ແມ່ນເນາະ.
ຕອນແລງໄປຕະຫຼາດໄດ້ ຄັນຢຸດມື້ນີ້.
ເອີ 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 ໄປຖ່າຍຕະຫຼາດ
ໄປປາ ໄປຫຼັກ 14 ໄດ້ບໍ່ແລງລະ?
ມີບໍ່ຕະຫຼາດ?
ໄປຕະຫຼາດ
ປາ.
ແມ່ນ ໄປເບິ່ງ
ປາມີບໍ່?
ມີ.
ຢາກເຫັນ ຢາກເຫັນແບບຕົວແລ່ນຕົວຫຍັງ
ມີ.
ໂຕວ່າງຢູ່ບໍ່ລະ? ໂຕນະວ່າງຢູ່ບໍ່?
ວ່າງ.
ເອົາຊອຍຄັນມັນລົດນ້ອງແລ້ວ.
ວ່າງ.
ເອີ ບໍ່ຍາກດອກ.
ລົດໂຕໃສ່ນ້ຳມັນພືດ ຫຼືໃສ່ນ້ຳມັນອີຫຍັງ?
ໄອ້ໂບຊວນໄປຕະຫຼາດຂອງປ່າ ສັດປ່າ ຫຼັກ 14.
ນ້ຳມັນລົດກໍບໍ່ຍາກດອກ ດຽວຊິເອົາ
ບໍ່ຍາກ ບໍ່ຍາກ.
ນ້ຳມັນພືດປະສົມໃສ່ໃຫ້.
ນ້ຳມັນພືດເກົ່າຮະ.
ໂຕ
ບໍ່ຈານ ນັ່ງເຄື່ອງຈາກອຸບົນໃນຮອດກຸງເທບ
ຊົ່ວໂມງດຽວ.
ເທົ່າໃດລາຄາ?
2600 ນີ້.
ເຮົາຈອງໃນແອັບມັນໄດ້ບໍ່ແພງນະ.
ມັນຈະມາຈອງທັນພີ່.
ບໍ່
ແຕ່ກີ້ 900 ນະເນາະ ເຮົາປີເມືອປາກເຊອຸບົນ.
ໄປ
ກິນ ຈະໄດ້ເດີນທາງ ອຸບົນກຸງເທບແລ້ວໄດ໋.
ຈະໄປຕະຫຼາດເດ້ນີ້.
ໂອ້ ຂີ່ຍົນບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ອຸບົນນະທີ່ 900 ຫຼື 1000 ກວ່າບາດ.
ໂຮງແຮມຫັ້ນກ່ອນ ແລ້ວໄປຕະຫຼາດ.
ຖ້າອຸບົນນະ.
ຫຼັງຈາກທີ່ມາຕະຫຼາດແລ້ວມາສົ່ງໂຮງແຮມ ພັກຜ່ອນອາບນ້ຳ.
ເຈົ້າຕ້ອງຈອງລ່ວງໜ້າໄດ໋.
ໄປແຄມຂອງ ເຮືອແພ. ອອກຈາກເຮືອແພແລ້ວໄປເຕັ້ນ. ມື້ອື່ນໄປເຕັ້ນແລ້ວ ແລ້ວກໍນອນ. ມື້ອື່ນນ້ອງໄປສົ່ງຢູ່ດ່ານ.
ໂອເຄ
ຈົບໂປຣແກຣມ.
ໂອເຄ
ໂອເຄ.
ອັນນີ້ໄປເຕັ້ນອີ່ຫຍັງ?
ອອກກຳລັງກາຍ.
ບໍ່ເຊື່ອ.
ບາງຄົນຢູ່ບ້ານຕາມັນຈິກ ບິດຫູເດ້.
ເອີ.
ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ທຸກຄົນ ກະດີໃຈເນາະທີ່ອ້າຍເພິ່ນເອີ້ນມາຫຼິ້ນເຮືອນ ເຮົາກະຮູ້ຈັກເຮືອນເພິ່ນ ຄິດວ່າເພິ່ນເປັນຄົນ ກທມ.
ຕອນແລກຈະຖາມວ່າເຮືອນບ່າວໂບ ເຮືອນບ່າວໂບອີ່ຫຼີບໍ່ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເປັນຄົນປາກເຊອີ່ຫຼີບໍ່?
ບໍ່ ສະແດງວ່າເຮືອນບ່າວໂບນີ້ມີເຮືອນປອມນຳເດ້.
ໂອ້
ເຮືອນແທ້ບໍ່?
ເຮືອນແທ້
ວ່າຢູ່ໃນສານພະພູມ.
ເອີ ເຮືອນແທ້ບໍ່ ເພິ່ນຖາມເນາະ.
ຢູ່ໃນເກີດຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ປາກເຊກັບອຸບົນນີ້ມັນເວົ້າສຳນຽງແຍກບໍ່ອອກເລີຍ.
ຄ້າຍໆກັນເນາະ.
ບໍ່ຄືສະຫວັນກັບມຸກດາຫານຕິດກັນກໍຈິງ
ນີ້ ສຳນຽງ
ສຳນຽງເຮົາຕ່າງກັນ.
ອຸບົນນີ້ດີ 100% ເລີຍ ສຳນຽງອຸບົນ.
ອັນນີ້ແບບອຸບົນກັບປາກເຊຈົນບໍ່ຮູ້ວ່າໃຜອຸບົນໃຜປາກເຊ.
ຄືຄຳມ່ວນກັບນະຄອນພະນົມ.
ລໍເດັກກັບລໍເຮືອກໍມີຄືກັນທາງນີ້.
ເອີ ທາງອຳເພີເລດ ຈັງຫວັດອຸບົນນີ້ ເລດອຸດົມ ນີ້ກໍຄ້າຍໆ ໄອ້ນ້ອງ
ນີ້ເຂົາຈັ່ງວ່າໄທລາວ ໄອ້ນ້ອງກັນເນາະ.
ນ້ອງເດຍກໍຄ້າຍໆອຳເພີເລດ.
ບໍ່ ນ້ອງເດຍແຮງຄັກໄດ້ຂະໜາດ ລໍເຮືອ ເປັນລໍເຮືອແຫຼະ.
ລໍເລຍ ລໍເຫຼັກ.
ເພິ່ນບໍ່ຢາກມີເລີຍ ເພິ່ນບໍ່ມີເລີຍ ເພິ່ນໄປຢູ່
ທາງເໜືອນີ້ບໍ່ມີ.
ຫາຍ.
ແມ່ນໆ.
ລໍເຮືອ ລໍເດັກຫາຍ ແຍກກັນຊັດເຈນເລີຍ ເພິ່ນບໍ່ມີແລ້ວເພິ່ນ.
ອັນນີ້ຊິອອກທາງທຳນອງອຸບົນ.
ບໍ່ໄດ້ເພື່ອນ ປາກເຊທາງເໜືອມັນຊິບໍ່ແມ່ນລໍເຮືອລໍເດັກ ທາງເມືອງໂຂງລົງໄປພຸ້ນລະແມ່ນໝົດ ທາງເມືອງມຸນລະປະໂມກແມ່ນໝົດ.
ຝັ່ງນັ້ນກໍເດດອຸດົມນີ້ຄືຊັດຂະໜາດ ແມ່ນ ຄືລໍເຮືອ ລໍເດັກອັນດຽວກັນເລີຍ ເຫັນຄວາຍລຳແລ້ວຄວາຍລອຍ.
ປາກເຊຕອນໃຕ້
ລໍເຮືອ
ລໍເດັກ.
ລໍເຫຼັກ
ຂີ້ກຽມຕົວນັ້ນ
ລໍເຮືອ ລໍເຫຼັກ.
ໂອ້ ອີພໍ່ລາວຕອກອີ່ຫຍັງເດ້?
ກະແຈເພິ່ນ ຫາດູກະແຈເຫັນ.
ຄວັນນີ້ແຫຼະ ຄວັນແບບທຳລາຍເດ້ ຄວັນແບບທຳລາຍ.
ນີ້ບາງໆນີ້ ໂອ້ຍ ສົດໆ. ເອົ້າ ກິນແລ້ວບໍ່?
ເອີ ກິນຕົວນີ້ ກິນຕົວນີ້ ໂຍ ກິນຕົວນີ້.
ກິນຕົວນີ້ໃສ່ອັນນີ້ບໍ່?
ແມ່ເພິ່ນເອົາຕົ້ມ
ຊິແມ່ນຕົ້ມໄກ່ນີ້.
ອໍ ເພິ່ນເອົາໄກ່ນີ້ຕົ້ມໃສ່ນີ້.
ນ້ອງຫຼ້າ
ບໍ່ຕິ
ກິນຕິ ໄອ້ໂບກໍຊິນ້ອຍໃຈລົງມາເຮືອນ.
ຫາວ່າ
ກິນແລ້ວແນ່ ວ່າກໍໄດ້ ກິນແລ້ວແນ່ ສັດນ້ອຍ.
ຄຽດແລ້ວເນາະ.
ນີ້ກໍຖ້າຢູ່ໄທນີ້ ຖ້າຢູ່ໄທນີ້ຖືວ່າບໍ່ມີ ຫາກິນບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ເຖິງຫາກິນໄດ້ກໍຄັນຕຳຫຼວດເຫັນກໍຖືກຈັບ.
ແມ່ນໆ ກໍລອງ
ເອີ
ເຫັນອີກຊິຊື້ອີກນີ້.
ແຕ່ວ່າຢູ່ລາວນີ້ອຸດົມສົມບູນເນາະ.
ເຕັມດຽວແລ້ວເວີຍ.
ມີທຸກຢ່າງນະຮະ.
ດຶງຢູ່ເນາະ.
ໄປໄດ້ບໍ່?
ໃຫ້ເຈົ້າກິນໄດ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ອ້າຍກໍຢ້ານນ້ອງບໍ່ໄດ້ຢາກໄດ້ກິນ.
ລອງເບິ່ງເອົາ ນີ້ກະດູກຊື່ນາ ກິນ.
ມັນຊິຄ່ຳ ມັນຈະຜ່ານຕະຫຼາດນີ້ລູກພີ່.
ຮະ?
ຈະໄປຕະຫຼາດ ມັນຈະຜ່ານຕະຫຼາດນີ້ ມັນຊິຄ່ຳກ່ອນ.
ຕະຫຼາດຄ່ຳບໍ່ແມ່ນນະອາຈານ.
ຕະຫຼາດແລງ.
ຫຼັກ 14.
ແມ່ນໆໆ.
ຫຼັກ 14 ພຸ້ນ.
ພໍດີລະໄປຮອດ.
3-4 ໂມງ.
ໄກຢູ່ບໍ່? ໄກຢູ່ບໍ່ນ້ອງ?
15 16 ໂລ.
ຮະ?
15 16 ຫຼັກ.
ຄັນແຕ່ນີ້ໄປກໍເປັນ 20 ພຸ້ນຕິ ແຕ່ນີ້ໄປ.
ປະມານ 10 ນາທີເນາະ ປະມານ 20 ນາທີ.
3 ໂມງກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ຳ 5 ໂມງຈະກັບໂລດເນາະ ມຶງຢູ່ເນາະ.
ແຕ່ວ່າເຮົາໄປເວັນຫຼາຍ ມັນ
ໄປແລ້ວຂາຍເຄື່ອງຕະຫຼາດຫຼັກ 14 ນັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຫົນທາງມັນແຄບ ບໍ່ຫຼັກ 13 ຫັ້ນແມ່ຢ້ານລົດຕຳແລ້ວບໍ່ໄປ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
ໂດຍ
ໂອ້ ມັນຄ່ຳຫຼາຍ ຫາກແຕ່ວ່າສ່ຳ 3 ໂມງໄປນີ້ກໍກັບມາໂລດ 5 ໂມງຮອດເຮືອນ.
ເອີ ລົດໜ້ອຍ.
ອັນນີ້ແມ່ຄ້າຂາຍມີດເດີ.
ຂາຍມີດ
ນ້ອງຕາດຳ
ນີ້ແມ່ໄປເບິດ
ຈະໄດ້ເຫັນລາວຢູ່ຕະຫຼາດ ລາວໄປເລາະຂາຍມີດ.
ຕະຫຼາດນັດຕະຫຼາດຫຍັງ.
ເອີ
ຈະໄດ້ລົງໝົດເຟສເລີຍລູກ.
ນີ້ຊ່າງຕີມີດ.
ຊ່າງຕີມີດ ບໍ່ແມ່ນຊ່າງຕີເມຍຕິ.
ບໍ່
ບໍ່ ຕີມີດໃຫ້ແມ່ໄປຂາຍ.
ບໍ່ໄດ້ຕີເມຍດອກ ໃຈບໍ່ດຳດອກ ໄປຫັ້ນ.
ໂອ້
ແມ່ນີ້ໄດ້ລູກຊາຍຫຼໍ່ມີອີກບໍ່ຜູ້ໜຶ່ງ?
ອີກແລ້ວ ນ້ອງອີກແລ້ວ.
ຍັງວ່າງບໍ່ ຊິເອົານ້ອງສາວ ມີນ້ອງສາວ
ເປັນລູກໃພ້ກໍໄດ້.
ຄລິບນີ້ຊ່າງໄຟຟ້າຄິດໜັກເລີຍເດ້.
ແມ່ຕ້ອນຮັບສະເໝີ.
ຊ່າງໄຟຟ້າ.
ໂອ້
ນ້ອງສາວເພິ່ນຫຼາຍເດ້.
ເອີ
ນ້ອງສາວເພິ່ນຫຼາຍ.
ນ້ອງສາວເພິ່ນຫຼາຍ.
ເຄີຍບ້ານເພິ່ນ
ມີແຕ່ຜູ້ເປັນຕາຮັກນ້ອງ
ຜູ້ສະເຫຼົາ ວັນນີ້ຜູ້ສະເຫຼົາ.
ໂອ້
ຕົງແຕ່ກ່ອນຊິຮອດບ້ານຄັນແຍງ.
ອັນນັ້ນທີ່ອັນຊົ່ວບໍ່?
ເປັນຈັ່ງໃດລົດຊາດເນື້ອໜູ ແຊບບໍ່ໜູ?
ຂົມລຳແຊບຫຼາຍ.
ລາບບໍ່?
ເຈົ້າຊິບໍ່ ຄັນຄົນມັກນະ ຊິບໍ່ຢາກແຕະແນວອື່ນ.
ມື້ແລງນີ້ຂ້ອຍຊິຊື້ມານີ້ ຂ້ອຍຊິລາບໃຫ້ເຈົ້າກິນ. ໂຊຊີມື
ບາງນີ້
ບາງນີ້
ກໍຊິໂຊສີມືເບິ່ງເນາະ.
ມັນຊິທັນບໍ່ຄຳ
ຊິມີຂາຍບໍ່ລະ?
ໄປ
ມັນຍັງບໍ່ຮອດທາງໄປ ຍັງວ່າແມ່ເພິ່ນບອກໄປ 3 ໂມງ.
ບໍ່ເນາະ ຂອງໄປຍັງໄປພໍດີນ້ອງເນາະ. ໄປຕອນນີ້ກໍພໍດີເດ້ ຄຳຊິໄປຮອດ.
ຍັງຊິໄປແວະຫຼາຍ
ໄປແວະສົ່ງ ໄປແວະສົ່ງນ້ອງເດ້.
ໄປ
ເພື່ອຈະໃຫ້ນ້ອງໄປສົ່ງໄດ້ໄໝ? ນ້ອງເພິ່ນຈະລົດໄປສົ່ງ ບັດນີ້ບ່າວຢູ່ກະ ຈະໃຫ້ໄປສົ່ງຂ້ອຍເດີຈັ່ງຊີ້ນະ.
ແບບວ່າ ເພິ່ນຊິມາສະຫວັນນີ້ເນາະ.
ໄປ
ເຈົ້າຊິໄປແວ່
ໄປຊັ້ນໄປ
ສະຫວັນ
ດຽວຊິບໍ່ທັນ.
ເມືອຫຼັງກໍໄດ້.
ນ້ຳກິນແລ້ວກໍຖືໄປເດີ ມາ
ບໍ່ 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 ບໍ່
ໄປຕະຫຼາດພາວະນາໃຫ້ມີໃຫ້ໄດ້ບາງນີ້.
ເອີ ແມ່ນ
ແຕ່ວ່າເຮົາໄປແຕ່
ຊິໄປຕາມຫາບາງບໍ່?
ຫາກແຕ່ວ່າເຮົາໄປແຕ່ເວັນຫຼາຍມັນບໍ່ມີອີກນະ.
ບໍ່ທັນໄດ້ຍ່າງເນາະແມ່ເນາະ.
โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับ ตัวบาง
ອັນສ່ວນຫຼາຍລົດສະຫວັນ ມັນເປັນລົດຕູ້ຢູ່ນີ້ນະ ຢູ່ທາງເມືອນີ້ ທາງອອກນີ້ ໄປທາງກ່ອນວ່າ
ສົ້ມຊອບເຈົ້າເຖົ້າ ໄປຫາເຖົ້າແກ່ນາຍົມເພິ່ນກະ
ມັນບາດເງິນເຂົາໄວ້
ປູນາເຮົາໄດ້ເຮົາ.
ລົດຕົວນີ້ເຈົ້າຂາຍ ລົດຕົວນີ້ເຈົ້າເດີ.
ຂາຍຕິ
ຂາຍເດີ ຂາຍໄວ້.
ໃຫ້ແມ່
ໃຫ້ກວ່ານີ້ ໃຫ້ກວ່ານີ້ ດີກວ່າເຂົາ
ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່
ໃຫ້ຈະຄ້ຳຈະຄູນເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ແມ່ໃສ່
มีวัฒนธรรมทาง สปป.ลาวนะ คล้ายๆ อีสานนะครับผม
ວັດທະນະທຳນີ້
ການໄປການມາບໍ່ໃຫ້ຂ້ອງໃຫ້ຄາ
ສາທຸ
ຢູ່ດີມີແຮງ
ผูกแขนนะครับ
ແຕ່ວ່າໄປຫຼິ້ນບ້ານເພິ່ນນີ້ເຫັນພໍ່ມັນຄືກັນ ຄືກັນ.
ບ້ານໃດບ້ານເພິ່ນ?
ບ້ານເພິ່ນວ່ານະ
ສະຫວັນນະເຂດ.
ໂອ້
ເມືອງອາດທອງທອງ ດົງເຫັນ ດົງເຫັນ.
ເບິ່ງແຍງກັນເດີລູກເດີ ເປັນເຖົ້າຈົນເປັນພຸ້ນລະ.
ครับ
ຜູ້ນີ້ຜູ້ສູງກວ່າໝູ່.
ເອີ ເປັນຫ່ວງ
ຂອບໃຈ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສົ່ງໃຫ້ໝານ.
ໄປ ໄປ ຜູກໄປເລີຍ ຜູກປະຕູບໍ່?
ບໍ່ນາ.
ຜູກປະຕູ
ມາ ປະຕູ ປະຕູ ມາຈັບໄປໄໝ? ມາຈັບໃຫ້.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເປີດອັນນີ້.
ນີ້ອັນນີ້ຂອງໂຕນະ.
ຍັງເພິ່ນ
ຕຽມໄວ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ເອີ ເພິ່ນ
ຕຽມໄວ້ວ່າຊິຜູກແຂນໃຫ້ລູກເດ້.
ການໄປການມາໃຫ້ຂອງໃຫ້ຄ່າລູກເດີ.
ເຈົ້າຈະກັດຊ່ວງນີ້ມັນຖືກສະວິກ.
ວ່າ ໃຫ້ຕົວນີ້ ໃຫ້ຕົວນີ້ດີກວ່າເຂົາ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ນີ້ ຕອນນີ້ໜຸ່ມໄທ
ບ
າຍສີສູ່ຂວັນແລ້ວ.
ເດືອນ 9 ເພັງ.
ເດືອນ 9 ເພັງນີ້ລູກແມ່ ສູດແມ່
ສູດບ້ານເມືອງ ບ້ານເມືອງເລີຍສູດ.
ການປາກການເວົ້າໃຫ້ເພິ່ນນິຍົມຊົມ
ໂອ້ຍ ຄັກ ວ່າເທໂລນ້ຳໃຫ້ບໍ່ທັນເຫັນບໍ່?
ເສືອເທໂລນ້ຳໃຫ້ບໍ່
ທັນ ເທໂລນ້ຳເປັນຄືເລກພ້ອມນະ.
ສາທຸ ພໍ່ ພໍ່ແມ່ກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີ ນະບ່າວ.
ເຈົ້າເດີ ເຮົາ
ເອົ້າ ຂີ້ໄປຍັງເຖິງ.
ເຮົາໄປເຝົ້າໄປຍັງໄງ ເບິ່ງເລີຍ ຄ່ານະ ຄັນນີ້ໄດ້ເລີຍ.
ບໍ່ລົງຫຍັງບໍ່ລູກ?
ບໍ່ລົງແມ່ ບໍ່ລົງ.